ปรับธุรกิจคุณสู่โลกออนไลน์ เริ่มต้นยังไงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจออนไลน์ไปกับผมนะครับ ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครับ ใน episode นี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยเชิงเชิงตอบคำถามแล้วกันนะครับ มีคนถามผมมาเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ว่าถ้าผมจะนำพาธุรกิจของผมเนี่ย ก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์ หรือว่าทำให้ธุรกิจของผมเป็น Digital ได้เนี่ยจะทำอย่างไร นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามกัน คำตอบของผมเนี่ยนะครับก็คือว่าการที่คุณจะนำพาให้ธุรกิจของคุณเนี่ยก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์เนี่ยไม่ใช่ว่า ให้คุณรีบเข้าไปศึกษาหรือเรียนรู้ว่าเฮ้ยผมจะซื้อโฆษณาออนไลน์อย่างไร ผมจะซื้อ Google Ad ยังไง ผมจะยิง Ad Facebook ยังไง มันคือสิ่งนั้นใช่ไหม ที่ทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์แล้ว หรือการที่เรียกว่าคุณเปิดเว็บไซต์ การมีเว็บไซต์มันทำให้ธุรกิจคุณก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์แล้วหรือยัง สิ่งนั้นเนี่ยมันคือเทคโนโลยี วันนี้เนี่ยผมจะนำพาของคุณไปสู่จุดเริ่มต้นมุมมองของผมที่แท้จริงครับ ว่าถ้าคุณจะนำพาธุรกิจของคุณเนี่ยเข้าสู่โลก Digital ได้ และนำพาให้ธุรกิจของคุณฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้เนี่ย คุณควรที่จะเริ่มตรงจุดไหนกันแน่ ผมจะนำพาย้อนกลับไป ให้คุณกลับไปมองที่โครงสร้างพื้นฐานของธุรกิจของคุณกันก่อนครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาไปคุยกันถึงโมเดลตัวหนึ่งครับ โมเดลตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดลทางธุรกิจที่ถูกคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ โมเดลธุรกิจตัวนี้เนี่ย เอ่อชื่อว่า สาม ซี โมเดล คนที่สร้างโมเดลตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ เป็นนักธุรกิจ เป็นอาจารย์ เป็นที่ปรึกษาเชิงธุรกิจชั้นนำระดับโลกชาวญี่ปุ่น ชื่อว่าคุณเคนนิชิโอเมะครับ คุณเคนนิชิโอเมะเนี่ย เอ่อ เป็นเรียกว่า background ของเขาเนี่ย เอ่อ เคยทำงานที่บริษัทที่ปรึกษาชั้นนำระดับโลกอย่าง McKinsey and Company นะครับ เคยเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนธุรกิจระดับโลกอย่าง Stanford Graduate Business School หรือ Stanford จี เอส บี นะครับ ก็ background ของเขาเรียกได้ว่าเป็น เอ่อ เป็นอาจารย์เชิงธุรกิจระดับโลกนะครับ ผมคิดว่าไม่แพ้กับคุณฟิลิปคอตเลอร์เลยทีเดียวนะครับ คุณเคนนิชิเนี่ยเขาใช้เขาคิดโมเดลตัวนี้ขึ้นมาครับ ว่าการที่คุณจะสร้างให้ธุรกิจของคุณเนี่ยสามารถที่จะมีจุดแกร่ง สามารถที่จะฟันฝ่าวิกฤตใดๆก็ตามไปได้ ไม่ว่าวิกฤตตัวนั้นจะเข้ามาในทิศทางไหนอย่างไร และจะทำให้คุณสามารถสร้างจุดแกร่งให้กับธุรกิจของคุณได้อย่างยั่งยืนเนี่ย คุณเองควรที่จะต้อง balance สามเหลี่ยมอันหนึ่งนะครับ ลองนึกภาพนะครับ สามเหลี่ยม นะครับ สามเหลี่ยมอันนี้เนี่ยมันแทนด้วยมุมแต่ละมุมของสามเหลี่ยมเนี่ยมันแทนด้วยตัว C แต่ละตัวนะครับ มันคือ สาม C โมเดล C ที่หนึ่งคือ customer แล้วก็ต่อมาก็คือ company แล้วก็ C ตัวสุดท้ายก็คือ competitor หรือว่าคู่แข่งนะครับ ใน episode นี้ผมจะพาคุณไปเข้าใจในภาพรวมก่อนนะครับว่า สาม C โมเดลมันทำหน้าที่ยังไง และ C แต่ละตัวมันหมายความว่ายังไง คุณจะเอามันไปใช้เริ่มต้นนำพาให้ธุรกิจคุณก้าวเข้าสู่ออนไลน์ได้ยังไงนะครับ ไปดูกันครับ สาม C โมเดลตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโมเดลเชิงกลยุทธ์นะครับ มันจะช่วยทำให้คุณวางแผนกลยุทธ์เข้าใจ Fundamental หรือเข้าใจโครงสร้างของธุรกิจคุณนะครับที่มันเกิดขึ้นมา หรือแม้กระทั่งการที่คุณจะเป็นผู้ประกอบการและคุณจะสร้างธุรกิจขึ้นมาเนี่ยคุณก็สามารถเอาโมเดลตัวนี้ไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูกันที่ C ตัวที่หนึ่ง C ตัวที่หนึ่งเนี่ยวันนี้ผมจะเล่าก็คือ customer หรือว่าลูกค้า การที่คุณจะสร้างธุรกิจขึ้นมาได้เนี่ยแน่นอนมันจะเป็นธุรกิจก็ต่อเมื่อคุณมีลูกค้า หน้าที่ของธุรกิจคือช่วยแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกค้าของคุณ แน่นอนลูกค้าของคุณเนี่ยตามกาลเวลาเนี่ยเขามีการเปลี่ยนพฤติกรรมไปแต่ละช่วงแต่ละเวลา โดยเฉพาะถ้ามีวิกฤตหรือมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเทรนด์เป็น big trend เข้ามาเนี่ยและมันทำให้ผู้บริโภคเปลี่ยนพฤติกรรมไปโดยสิ้นเชิงเนี่ยอันนั้นแหละเป็นจุดที่คุณต้องเริ่มเข้ามาทำความเข้าใจ พฤติกรรมของลูกค้าคุณอีกทีหนึ่งละยกตัวอย่างเช่น ช่วงก่อนหน้านี้นะครับเอาย้อนกลับไปก่อนที่โควิดจะมาเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่องค์กรมีการพูดคุยกันอย่างเยอะมากๆเลยก็คือทำสิ่งที่เรียกว่า Digital Transformation หรือการนำพาองค์กรสู่ Digital เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับ ซึ่งก็คือ สี่ ตัวที่หนึ่งที่ผมเล่าณวันนี้นี่เองนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนพฤติกรรมไปยังไงนะครับ ลองนึกภาพนะครับ ก็คือผู้บริโภคเนี่ยจากเดิมที พฤติกรรมในการบริโภคสื่อแล้วกัน ก่อนหน้านี้นะครับ ผู้บริโภคเนี่ยเออรับสื่อทางช่องทางหลักๆ ก็คือโทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือว่าผู้บริโภคเปลี่ยนวิธีการในการรับสื่อ ทุกวันนี้เนี่ยผู้บริโภควิธีการช่องทางในการรับสื่อก็คือจะเป็นช่องทาง Digital เป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube นะครับ หรือการค้นหาข้อมูลก็ใช้ Search Engine เป็นหลัก นะครับ อันนี้ก็คือ เรียกว่าเทรนด์ที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้ผู้บริโภคเปลี่ยนพฤติกรรม และล่าสุดนี้โควิด สิบเก้า มันนำมาซึ่งการเปลี่ยนหรือการ shift ของผู้บริโภคมาฮือมาอีกครั้งหนึ่งในระดับโลก เรียกว่าเป็น Big Shift เลยก็ว่าได้นะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้ผู้บริโภคทั่วโลกเลยนะครับ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไป คุณเองวันนี้ต้องมาคิดวิเคราะห์ทบทวนกันอีกทีหนึ่งแล้ว ตอนนี้มันมีคลื่นยักษ์ซัดเข้ามาสู่โลกของเรานะครับ ธุรกิจของคุณเนี่ยที่อยู่บนโลกใบนี้ก็เหมือนกัน ได้รับคลื่นตัวนั้นซัดเข้ามาพามาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสอันดีที่วันนี้ถ้าคุณอยากจะนำพา ธุรกิจของคุณให้ก้าวเข้าสู่โลก Digital ได้ สิ่งที่สี่สี่ที่หนึ่งเลยที่คุณต้องกลับเข้าไปทบทวนก็คือ customer ลูกค้าของคุณเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปเช่นไร ลูกค้าของคุณเนี่ยเขามีความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ในช่วงโควิดแบบนี้ หรือมองไปในอนาคตในช่วงหลังโควิด เขามีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับ ผมแนะนำให้ทำเอ่อสองวิธีครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ให้หาข้อมูลงานวิจัย คุณสามารถหางานวิจัยได้เต็มไปหมดเลยครับ ว่าเทรนด์ทุกวันนี้เนี่ยของผู้บริโภคนะครับ ทั้งในประเทศไทยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ใน episode ก่อนๆหน้าเนี่ย ผมก็จะมีเอาพฤติกรรมเอ่อ new normal หรือว่า next normal จากข้อมูลไม่ว่าจะเป็นของแพลตฟอร์ม Google หรือว่า Facebook เนี่ย เอาเข้ามาเล่าอยู่ ในหลาย episode ด้วยกันนะครับ อันนั้นก็เป็นแหล่งข้อมูลอันแรก ที่คุณจะสามารถใช้ในการคิดวิเคราะห์ได้ว่าลูกค้าของคุณเนี่ยในยุค New Normal มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางอย่างไร อันนั้นช่องทางแรกที่จะทำให้คุณสามารถเข้าใจลูกค้าคุณได้ ช่องทางที่สอง เกิดจากการที่คุณคุยครับ ไม่ใช่คุณนั่งหาข้อมูลอีกต่อไปแล้ว แต่คุณต้องโทรศัพท์ไป คุณต้องนัดคุยกับลูกค้า คุณต้องเข้าใจลูกค้าในทุกวันนี้เลย ลูกค้าทุกวันนี้ของคุณ เขามีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ งบประมาณ ที่เขาจัดสรรให้กับคุณในอดีต ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปไหม เหตุผลเพราะอะไร และในอนาคตเขาวางแผนไว้อย่างไร คุณต้องเข้าใจลูกค้าให้อย่างลึกซึ้งเลยครับ เข้าใจเขานะครับ เข้าไปคุยกับเขา อันนั้นคือสองวิธี นะครับ ที่ผมแนะนำว่าทั้งหาข้อมูลและเกิดจากการคุยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมันคือหัวใจของธุรกิจของคุณเลยก็ว่าได้นะครับ มากไปกว่านั้น คุณเคนนิชินะครับ คุณเคนนิชิโคเมเขายังแนะนำอีกว่า ในการที่คุณจะ ทำความเข้าใจกับลูกค้าเนี่ย คุณเคนนิชิเขาบอกว่าคุณยังสามารถที่จะแบ่งประเภทของลูกค้าได้ด้วยหลายๆวิธีนะครับ คุณเคนนิชิเขาบอกว่า ทางหนึ่งในการที่จะแบ่ง segment ของลูกค้าได้เนี่ย คุณอาจจะแบ่ง segment ของลูกค้าเนาะนะครับ การที่คุณมองลูกค้าทุกคนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเนี่ย มันทำให้คุณอาจจะมองลูกค้าไปผิดได้ และคุณมีแนวโน้มที่จะสร้าง Product ที่ตอบโจทย์ลูกค้า ไม่ได้เหมาะสมกับทุกๆกลุ่มได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณแบ่ง segment ของลูกค้าออกเป็น segment แต่ละ segment ที่มีความต้องการเหมือนๆกันเนี่ย มันจะทำให้คุณสามารถสร้าง Product ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีมากขึ้นได้ หนึ่งในวิธีที่คุณเคนนิชิเขาแนะนำก็คือว่าให้ทำสิ่งที่เรียกว่า segmenting by objective ลองนึกภาพแบบนี้ครับ มันคือการเข้าใจลูกค้าของคุณอย่างแท้จริงเลยว่าลูกค้าเขาซื้อสินค้าหรือบริการของคุณด้วยเหตุผลอะไร ยกตัวอย่างแบบนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นสินค้าอย่างกาแฟละกันนะครับ คุณไป Starbucks เพราะอะไร นะครับ ลูกค้าที่ไป Starbucks ไปด้วยวัตถุประสงค์อะไร นะครับ Starbucks เนี่ยเขาสร้าง position ของเขาไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเขาเป็น third place เขาเขาขายสถานที่ที่สามที่คนจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะครับ สถานที่ที่สามเนี่ยก็คือสถานที่ที่หนึ่งคือบ้านที่สองคือที่ทำงานสาม third place คือ Starbucks คือคนไปใช้ชีวิตที่ Starbucks ไปนั่งนัดกับเพื่อน นั่งกินกาแฟไปนัดพูดคุยกันที่ Starbucks แต่กาแฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เสริมอรรถรสให้การใช้ชีวิตที่ third place มันเป็นไปได้อย่างมีศิลปะมีสุนทรีที่ดีที่สุด อันนั้นคือกลุ่มลูกค้าที่หนึ่ง กลุ่มลูกค้าที่สองเนี่ยในการขายกาแฟแน่นอน ลองนึกภาพเวลาคุณไปเซเว่นอีเลฟเว่น ก็มีกาแฟกาแฟกระป๋องยกอย่างกาแฟกระป๋องแล้วกันนะครับอย่างกาแฟกระป๋องเนี่ยคุณซื้อกาแฟกระป๋องกระป๋องละสิบ ยี่สิบ บาท แน่นอนมันไม่ได้ขาย third place มันไม่ได้ขายประสบการณ์สุนทรีแบบที่ Starbucks มอบให้กับลูกค้าของเขา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า Product เดียวกัน แต่ว่ามันตอบวัตถุประสงค์ของลูกค้าที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะฉะนั้นลองวิเคราะห์เข้าไปทบทวนกันดูนะครับ ว่าในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้เนี่ย ลูกค้าของคุณจริงๆแล้วเขามีวัตถุประสงค์ เป็นแบบใดกันบ้าง และคุณสามารถ segment ลูกค้าได้ตามความต้องการหรือวัตถุประสงค์แบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค วันนี้ก็ครบ C ที่หนึ่งกันแล้วนะครับของ Customer ก็เดี๋ยวค่อยติดตามกันใน episode วันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะมาเล่าอีกสอง C ก็คือ Company กับ Competitor วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Start with Wai Podcast และ YouTube วันนี้ขอบคุณอีกทีครับ สวัสดีครับ